สวัสดีค่ะสวนป่านันทวันการเกษตรมื้อนี้มายามฟาร์มงัวสลองไส้ค่ะงัวหลายหลายพี่น้องที่มาเนี่ยคือมาหาขี่งัวเด้อค่ะมาหาขี่เดี๋ยวถ้าจังใดมารู้จักกับงัวในฟาร์มนี่ก่อนเนาะนักเรียนเป็นอ่าเป็นลูกเป็นหลานของบ้านสังกรเนี่ยแหละค่ะชื่อว่าน้องนับตังเขาบอกว่าเขารู้จักอันงัวทุกตัวสันคู่นกเลยสิถามอ่ะเชิญครับสวัสดีครับ นับตังนับตังบอกคุณครูด้วยอันนี้ตัวแรกนี่ซื้อหยังลูกหละ
ฮะ
ตัวนั้นซื้อหยังนั่นตัวแรกเนี่ยซื้อหยังลูกหละ
อีหูให้
เอาเบื้องหน้าตาอีผู้ให้นี่อีผู้ให้แสดงว่าผู้ให้ตัวที่สองนับตังพาคุณนกไปบู
มันหวงลูก
เอออดเป็นห่วงลูกอันตัวนี้ซื้อว่าหยังเนี่ย
อีศูนย์แปด
ซื้อหยังก็ลูกหละ
อีศูนย์แปด
นั่งนี่ซื้อศูนย์แปดไปเบื้องผู้ที่สามแลนจันอันมีคุณยายมีคุณยายมานำไปอีกไปอีกนี่คุณครูขอรู้นี่ตัวตัวที่สามนี่ซื้อหยังเป็นตะดื้อนี่ย่างวนไปวนมาเขาซื้อหยังอีหล่ะบักละบอกครูด้วยเขาซื้ออีหล่าหยังน่ะเป็นตัวเมียเด้อค่ะพี่น้องหูยาวยาวนี่จำได้บ่เขาซื้อหยังนั่นตัวนั้นสิบอกครู่ก่อนได้ว่าซื้อหยังถัดจากศูนย์แปดมันหลายเนาะมันหลายเนาะให้ให้การบ้านนับตังก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหลังครูสิถามอยู่โรงเรียนเด้ออ่าจังใดก็ขอบคุณสวนป่านันทวันสวัสดีครับเร็วนับตังสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับ